ตักแก่ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ พาทุกคนเดินชม บรรยากาศในโรงเรียนบ้านด่านโลดนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะ ฤดู ใบไม้ร่วง ผ่านไปแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็น ฤดูใบไม้ผลิโอ้ สวยงามมากๆฤดูใบไม้ผลินะคะ ไอแต่เห็นสีขาวๆเหลืองๆเป็นดอกไม้นะคะเป็นดอกของ อ่าต้นไม้ต้นนี้เลยหอมชื่นใจทุกคน ยิ่งช่วงนี้นะคะวันนี้ฝนตกด้วย หอมชื่นใจเลย ดอกที่ล้นตายโคนกะ โอ้ยสวยงามมาก นี่คือดอกไม้ที่ล้นทั้งเพนเลยนะคะ โอ้ เหยียบอยู่บนพื้นนี่คือ เหมือนเหยียบบน ปุยฝ้ายเลยทุกคนโอ้ยมันนิ่มเท้ามาก อืม หอมชื่นใจเลยค่ะ